เริ่มมีการคาดหมายแล้วนะว่าโจไบเดนจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับในคำกล่าวสุนทรพจน์ต่อสภาคืนนี้ และหนึ่งเรื่องนะฮะที่สำนักข่าว เอ พี แล้วก็ Reuters รายงานก็คือว่า เขาคาดนะครับว่าโจไบเดนเนี่ยจะใช้เวทีนี้เนี่ยประกาศแผนที่กองทัพอเมริกันนั้นจะไปสร้างท่าเรือครับโดยสร้างท่าเรือนี้เนี่ยจะอยู่ที่ชายฝั่งกาซาวัตถุประสงค์ก็คือว่าส่งของบรรเทาทุกข์ให้กับผู้คนที่ประสบภัยสงครามอิสราเอลและฮามาสที่ดำเนินมาหลายเดือนแล้วนะครับสำนักข่าว เอ พี ครับรายงานชิ้นนี้นะครับอ้างอิงเจ้าหน้าที่สหรัฐที่ไม่เอ่ยนามนะครับซึ่งระบุว่าภารกิจนี้จะไม่ใช้ทหารอเมริกันลงพื้นที่ภาคพื้นดินคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
แต่แหล่งข่าวก็ไม่ได้บอกนะฮะว่ารายละเอียดของการสร้างท่าเรือนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ ท่าเรือนี้จะถูกสร้างขึ้นที่ชายฝั่งของกาซาเพื่อที่จะลำเลียงอาหารยาและสิ่งของจำเป็นอื่นๆสู่พื้นที่กาซาที่ถูกโจมตีอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมานะครับ แหล่งข่าวรายหนึ่งบอกกับ เอ พี ว่าสหรัฐนั้นมีศักยภาพพิเศษไม่เหมือนใครในการดำเนินการจากบริเวณนอกชายฝั่งครับ สงครามระหว่างอิสราเอลและฮามาสที่ดำเนินมาแล้วห้าเดือนก่อให้เกิดวิกฤตด้านมนุษยธรรมนะครับโดยชาวปาเลสไตน์จำนวนมากต้องพยายามเอาชีวิตให้รอดจากภาวะขาดแคลนอาหารขั้นรุนแรง หน่วยงานด้านความช่วยเหลือเคยได้กล่าวไว้นะครับว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะส่งสิ่งของจำเป็นภายในกาซาเพราะว่ามีความยากลำบากในการประสานงานกับกองทัพอิสราเอลท่ามกลางความรุนแรงและสภาพบ้านเมืองที่ไร้ระเบียบนะครับ ในงานกล่าวสุนทรพจน์ State of the Union ของสหรัฐนั้นปกติแล้วก็คือโอกาสสำคัญของผู้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีที่จะแสดงวิสัยทัศน์อธิบายถึงผลงานแล้วก็นโยบายต่อรัฐสภานะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับยังเป็นค่ำคืนที่มีสมาชิกฝ่ายตุลาการและกองทัพเข้าร่วมฟังอยู่ด้วยรอยเตอร์รายงานว่าไบเดนนั้นน่าจะพูดถึงการเก็บภาษีคนระดับมหาเศรษฐีในอเมริการวมทั้งเก็บภาษีบริษัทใหญ่ๆมากขึ้นในค่ำคืนวันนี้ซึ่งเป็นแผนที่ ไบเดนนั้นจะเปิดเผยบางส่วนนะครับ เจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวกล่าวด้วยนะครับว่าไบเดนนั้นน่าจะให้ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับแผนงบประมาณปีหน้าที่ต้องการที่จะลดการขาดดุลงบประมาณให้ได้สามล้านล้านดอลลาร์ในช่วงสิบปีจากนี้นะครับ มาตรการทางภาษีของเดโมแครตที่ผมพูดถึงเนี่ยน่าจะเป็นส่วนสำคัญของการหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐด้วยที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนปีนี้แล้วก็นะครับแผนทางภาษีของเดโมแครตนั้นน่าจะทำให้เกิดความแตกต่างจากอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คุณผู้ชมเพราะสมัยโดนัลด์ทรัมป์นั้นเขาได้ลงนามในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับลดภาษีให้กับบริษัทเอกชนและคนที่มีรายได้สูงในสหรัฐครับ